สวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกัน ในคลิปนี้เราจะมาทำการถอนเงินในของตัวแอป Money Shooting นะฮะ ไม่ได้มาอัปเดตมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็เราจะมาทำการถอนเงินดูนะ 200 บาทนะฮะ ไม่รู้ว่าในณตอนนี้มันยังจ่ายอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลย อันนี้ก็จะเป็นประวัติเนาะในของ True Money ผมว่า ตอนนี้มันมีรายการแค่ประมาณแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาก็จะมีรายการใหม่มาใช่ไหมล่ะ ผมจะทำการถอนเงิน 200 นะฮะ กดเข้าแอปในของ Money Shooting กันเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลย และหาแนะนำต่างๆทำการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ผมมีวิธีในการสมัครต่างๆ เอาไว้ให้หมดแล้ว จริงๆมันสมัครได้ ไม่ยากนะฮะง่ายๆ ไม่ต้องดูก็สมัครได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการถอนเงินกันเลยดีกว่านะ ส่วนขั้นตอนในการถอนเงินก็ไปดูของคลิปวิธีในการถอนเงิน ผมอธิบายชัดเจนอยู่นะว่าเราต้องใส่เบอร์โทรยังไงกันบ้าง ยืนยันยังไงกันบ้างเนาะอ่ะไปตรงที่เงินออกนะฮะ จะทำการถอนเงินกันเลย กดเข้ามาแล้วปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะปุ๊บเข้ามาแล้วกดไปตรงที่ 200 บาทนะ แล้วก็ทำการยืนยันในการแลกใครที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์ก็ใส่เบอร์เข้าไปนะฮะ ใครที่ใส่แล้วก็กดยืนยันในการแลกรับได้เลย กดเข้าไปกดยืนยันอีกทีนึงนะครับปุ๊บโอเค รอภายใน 1-3 วันนะทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วถอน 200 บาทใช้เหรียญอยู่ที่ 21 ล้านเหรียญนะฮะ ใช่ไหมล่ะ ใช้หมดไปแล้วนะ จริงๆมันใช้แค่ 20 ล้านเนี่ยเหรียญเนี่ยแต่ว่าเขาปรับมาให้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขาปรับมาเนาะ ตรงนี้ก็มาดูในของประวัติในการแลกรับเงินได้ ตรงนี้ กดไปดูได้นะฮะกดดูได้ปุ๊บ สถานะกำลังตรวจสอบอยู่ 200 บาทนะฮะตรวจสอบอยู่ วันที่ผมทำการถอนก็วันที่ 7 เดือน 6 นะครับปี 2022 เวลา 12:43 นาที เดี๋ยวรอว่าประมาณกี่นาทีมันถึงจะเข้าหรือรอเป็นวันอันนี้เดี๋ยวต้องรอกันก่อน ส่วนในของตัวแอปนี้นะครับ ถ้าใครช่วงแรกๆที่ใครเข้าแล้วมันมีหน้าจอดำนะครับ หรือว่าเข้ามาแล้วมันเกิดเหมือนว่ากระพลิกกระพลิกอ่ะมันเข้าแอปไม่ได้ ก็แนะนำว่าให้เราไปทำการล้างข้อมูลแอป ในของแอปตัวนี้นะ เมนูเชิญเพื่อนต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยตรงนี้เมนูเชิญเพื่อนเช็คอินนะ iPhone 13 Pro นะฮะ กล่องพวกนี้ก็เล่นง่ายๆ ถ้าเราจะทำการหาเพชรก็สามารถกดจากตรงนี้มีดเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้มันปักเข้าไปนะ กดเข้าไปให้มันปักเข้าไป ถ้าปักหมดก็จะขึ้นมาให้เราทำการรับเพชรดูวิดีโอรับเพชรเข้าไป ที่ผมถอนเงินก็ตอนนี้ยังไม่เข้านะ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ สรุปแล้วผมได้รอมาสักพักหนึ่งละนะฮะรอมาค่อนข้างนานนะเงินก็ยังไม่ได้เข้านะฮะอันนี้คือประวัติในการถอนเนาะ รอจนถึง 13:34 นาทีแล้วเกิดจะ1ชั่วโมงแล้วเงินยังไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวเรา รอภายใน3วันกันก่อนนะถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะถ้าไม่เข้าก็แสดงว่าแอปนี้ไม่จ่ายแล้วเลิกเล่นได้เลยนะส่วนถ้าเข้าถ้าใครอยากจะเล่นก็โหลดกันเล่นกันได้นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตต่อจากนี้กันเลยเดี๋ยวรอ เงินเข้ากันก่อนภายใน3วันตามที่เขาบอกว่ารอ 1-3 วันนะฮะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะฮะก็หลังจากที่ผมได้ทำการถอนไปนะไม่รู้ว่าประมาณกี่วันแล้ว ก็จะมาทำการเช็คดูว่าเงินนะที่ผมถอนนะมันเข้าหรือยังนะฮะก็คือผมรอมาละ น่าจะถอนในของวันที่7นะที่ผมทำการถอนเงินไปวันนี้จะมาเช็คว่าได้รับเงินหรือยังและในของตัวแอปนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะใช้เวลารอค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวทำการเช็คอินกันก่อนเพื่อรับเพชรฟรีๆไป 18,000 เพชร ปุ๊บ เดี๋ยวขอเช็คอินกันก่อนนะฮะ เช็คอินไปที่เรียบร้อยปิดทิ้งได้เลยเดี๋ยว เรามาดูประวัติการถอนของผมกันเลยดีกว่าว่าผมถอนเงินได้หรือเปล่ากดไปตรงที่เงินออก ตรงนี้ก็คือเงินประวัติถอนเงินนะครับ กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วให้เรามาตรงที่ตรงนี้ ประวัติการได้รับเงินของเรา กดเข้าไป โอเค200 บาทที่ผมได้ทำการถอนไปได้รับเงินมาแล้วนะครับการได้รับสำเร็จแล้วนะ ผมถอนในของวันที่7เดือน6เวลา 12:43 น.เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเข้ามาวันที่เท่าไหร่ใช้เวลารอประมาณกี่วัน ตอนที่ผมถอนเนี่ยเขาบอกให้เรารอประมาณ 1-3 วันนะแต่ว่าผมถอนวันที่7ผมยังไม่ทราบว่ามันเข้าวันไหนเดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet 200 บาทที่มันเข้ากันนะฮะ ในณตอนนี้เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วเดี๋ยวเรามาดูในของรายการ ว่ามียอดเงินเข้าหรือเปล่าโอเคสรุปว่ามีนะฮะมีอยู่ นี่ เข้ามาแล้ว200 บาทโอเคสรุปว่าในของตัวแอป นี้ยังจ่ายในของตัว Money Shooting นะฮะยังจ่ายเงินตามปกตินะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลารอหน่อยนะผมถอนในของวันที่7ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันมันก็เข้าในของวันที่10นะครับ10เข้าในของวันที่10ก็คือเดือนมิถุนายนก็คือเดือน6นั่นแหละเวลา 12:48 น.เข้าในของวันที่10ใช้เวลารอประมาณกี่วันวันที่7 7 8 9 10ก็ถ้าไม่นับวันที่ถอนเนาะไม่นับวันที่ถอนก็3วันนะฮะแต่ถ้านับวันที่ถอนก็จะเป็น4วันนะฮะ ตามนี้ก็คือแปลว่า8 9 10 3วันแต่ถ้านับวันที่ถอนก็จะเป็น4วันตามนี้เนาะ ถือว่า200 บาทที่ผมได้ทำการถอนไปจากในของตัวแอป Money Shooting ก็ยังได้รับเงินตามปกติจากแอปปามีดนะฮะ รอบนี้ผมก็คิดว่ามันไม่จ่ายแล้วนะ เพราะว่ารอค่อนข้างนานปกติคือเราจะทำการถอนปุ๊บภายในไม่กี่นาทีเนาะก็จะได้รับเงินเข้ามาแล้ว แต่รอบนี้คือผมรอเวลาค่อนข้างนานนะ ผมคิดว่ามันไม่จ่าย <laughs> แต่สรุปว่าโอเคยังจ่ายอยู่นะฮะแต่ว่าเราต้องรอนานหน่อยนะ ในของตัวแอป Money Shooting หรือแอปปามีด ปุ๊บนะปามีดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ปาเข้าไปปุ๊บ นะอันสุดท้ายโอ้ยไม่ได้ฮะแหมมีหมดก่อน ปุ๊บ เป็นต่อปุ๊บโอเคเรียบร้อยฮะนี่ถ้าเราปามีดเสร็จแล้วก็ทำการดูวิดีโอแล้วก็รับในของ เพชรได้เลยเอาเพชรไปทำการถอนเงินนี่มีแค่นี้นะครับเมนูไม่ได้มีอะไรมากมายเมนูเชิญเพื่อนหรือว่าวิธีในการสมัครต่างๆการถอนเงินผมก็ถอนให้ทุกคนดูละการสมัครต่างๆก็สมัครได้ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องในการเข้าแอปพลิเคชันที่ผมบอกช่วงแรกๆนะครับก็คือเข้าไม่ได้มันขึ้นกระพริกกระพริกอ่ะให้เราเข้าไปตรงที่เครื่องมือถือของเราตั้งค่าเครื่องมือถือของเรานะและเข้าไปตรงที่แอปพลิเคชันและหาในของตัวแอปนี้ Money Shooting และให้เราทำการล้างข้อมูลพอล้างข้อมูลเสร็จแล้วให้เรามาเข้าแอปในของตัวแอป Money Shooting นี้ใหม่นะฮะแล้วก็ทำการล็อกอินด้วย บัญชีเก่าของเราเพชรของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ตามนี้เนาะก็เล่นได้ตามปกตินะครับเพราะว่าผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันก็ทำแบบนี้ก็ถือว่าแก้ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันในของตัวแอป Money Shooting ที่ผมอัปเดตเรื่องในการถอน 200 บาทว่ายังจ่ายอยู่ไหมเพราะว่าใช้เวลารอค่อนข้างนานนะเกิดคิดว่าไม่จ่ายแล้วนะแต่ก็ถือว่ายังจ่ายอยู่เนาะ ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ใครที่ไม่อยากทำก็ผ่านกันได้นะครับไม่ว่ากัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ